อ่าวันนี้เรามาเที่ยวตลาดไทยอีกแล้วพี่ญาพามาตลาดไทยอีกแล้ว มะเขือวันนี้เท่าไหร่แควันนี้วันที่เท่าไหร่แค
แปดสิบบาท วันนี้วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบมกราเออ
ยี่สิบมกราสองห้าหกสี่
เออวันนี้มาอีกแล้ว มาทุกวันอ่ะ
สวยค่ะมะเขือ
อ้าวพี่ญาเหมามาละไป วันนี้สิบสิบเอ็ดโลเอ้ย
สิบเอ็ดถุง
ไม่ใช่ สิบถุงใหญ่อ่ะ
สิบอ่าถุงละสิบโลถุงละแปดสิบบาท
สิบถุง เออถุงละสิบโลวันนี้อ่ะใครจะไปซื้อต้มมะระร้านพี่ญาวันนี้รีบไปนะพี่ญาได้ ได้มะระไปถูกนะวันนี้อ่ะสวยด้วยนะลูกเบิ่มเลยนี่แค่มาดู ถ่ายใกล้
ขาวมากเลยค่ะไม่ขมแน่นอน
ๆไม่ขมแน่นอน
พี่ยาต้มยังไงก็ไม่ขม
อ่ะไปไป มีอะไรถูกๆอีกวันนี้
มะเขือ
มะเขือสิบโลแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่แตงเนี่ยถูกมาก
สวยนะ นี่นี่อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนนะวันนี้นะ แตงถุงอะไร
แตงเนี่ยห้าสิบบาทสิบโล
โอ้ มันถูก
แตงข้อนึงสามสิบบาทเนี่ย
แพงข้อสามสิบบาทเอาไปทำอะไรได้แต่
ใช่ ใช่ พวกลูกชิ้นไส้กรอกเงี้ยเขาชอบไปถักแถมอะไรเงี้ย
นี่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 เอาไปใส่นะ เอาไปแถมลูกชิ้นไส้กรอกเนาะ นี่อย่าไปทำไอ้นี่ได้มาละไอ้มันยัดไส้อะ
ยัดไส้ได้
ลูกมันใหญ่ สามสิบบาทสิบโลแตงกวา บอกให้มาซื้อร้านนี้ถูกถูกไปไป เอาไปดิมาละ
เอามารับด้วยก็ยิ้มแม่เดี๋ยวให้ลุงรถเข็นขึ้นเลย
เออ ผักชีโลนึงแก
กิโลนึง
ไปเลย ผักชีโลนึงเอาไปไปดูอย่างอื่นอีก วันนี้พี่ญาพามาเที่ยวตลาดไทยอีกแล้ว โอ้ดูดิตอนนี้เวลาตี เที่ยงคืนกว่านะเกือบตีหนึ่งแล้ว เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง ซื้อผักชีก่อน ไปไปดูอย่างอื่นบ้างเผื่อมันถูก ฮะ โลละถุงละห้าสิบบาทถูกจังเลยที่เขาบอกว่าไม่ใช้อะไรนะผักกาดขาวใช่ไหมเขาเรียก ถุงละห้าสิบบาทสิบกิโลนะ สิบกิโลนี่
กะหล่ำกะหล่ำหกสิบ
กะหล่ำหกสิบสิบกิโลถูกมากเลย ถูกจังเลยไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรวันนี้นี่ถั่วลันเตา
เตาสี่ห้า
ถั่วลันเตาโลละสี่สิบห้านี่ยังสุ
ถุงละสองร้อย
อันนี้คือยังอร่อยไงอย่างเงี้ยอร่อย
ใช่ เตาหวาน
ลันเตาหวานโลละสี่สิบห้าบาท ถูกจังเลยผัก แม่ค้าก็เรียกให้ซื้อนะ ขายไม่แพงนะร้านนี้นะ เอาไปไปดูร้านอื่นก่อน แค่คะน้าถุงละสี่สิบบาทกิโลเนี่ย
ห้าโล
ฮะ
ห้าโล
ห้าโลสี่สิบบาทเนี่ยคะน้าก็สวยนะนี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกคะน้าอะไรเนี่ย
นาหวาน
คะน้าหวานก็ถุงละห้าสิบบาทเองนะอย่างใหญ่อย่างเยอะ นี่ มาซื้อกันได้นะเนี่ยที่ตลาดไทยถูกสวยด้วยนะผักไม่ใช่ไม่สวยนะสวย คะน้าหวานถุงก้านใหญ่ๆอวบๆเนี่ยถุงละห้าสิบบาทห้าโลโลละสิบบาท อันนี้ไม่ถึงสิบบาทเนาะ
แปดบาท
แปดบาทเองร้านนี้นะพ่อค้า ไปไปดูอย่างอื่นต่อ พี่ญาพามาเที่ยวทุกวันเลยตลาดไทยวันนี้ มาเช็คราคาผัก ไปไปอู้ย นี่นี่นี่ หัวไชเท้าสี่สิบบาท หัวไชเท้าสิบโลนะ สิบโลเนี่ยสี่สิบบาทเห็นไหมหัวไชเท้า อันนี้อย่างสวยเบอร์สวยห้าสิบบาท เบอร์สวยห้าสิบบาท เอาไปเดินต่อเดินต่อ เดินไปดูต่อ ผักชีโลละสี่สิบบาทเนี่ย
สี่สิบบาทสวยมากเลย
ถูกเนี่ยผักชีซื้อไปทั้งต้นทั้งรากเอาไปทำอะไร เอาไปทำต้มมะระนี่ต้องใส่ทั้งต้นทั้งรากนะถึงจะหอมอร่อยนะไส้มันนะนะ วันนี้โลอะไรแค
โลละสี่สิบบาทค่ะ
เออเงยหน้าไหมเขาเห็นดิจะจะได้มาหาถูกเออ เออมาซื้อร้านนี้นะถูกสวยด้วยเนาะ
สวยมาก
แม่ค้าก็นิสัยดีนะพี่ญาจะบอกให้ซื้อมานานแล้วเจ้าเนี้ย
ค่ะ
นี่งามนะโลสี่สิบบาทไม่ใช่ว่าไม่สวยนะงามงามมันแคดูดิ
มากเลยค่ะเบอร์หนึ่ง
งามดูดิงามงามเบอร์สวยสุดสี่สิบบาท ถ้าเบอร์รองก็ถูกกว่านี้อีกเนาะ อ่ามามา
สามสิบ